โรคโลหิตสมองแตกเนี่ยนะครับมันเป็นโรคที่แบบคือมันเกิดขึ้นเร็วนะพิการเร็วนะแล้วก็ทำให้หลายคนสูญเสียทั้งผู้นำครอบครัวสูญเสียทั้งพ่อแม่นะซึ่งบอกเลยว่าถ้าเลือดออกเยอะๆเนี่ยโอกาสตายก็เกิน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วแต่ว่าถ้าอย่างดีที่สุดก็คือพิการดังนั้นเนี่ยวิธีนะครับสามวิธีนี้นะอยากให้คุณเอาไปใช้เลยนะนะครับข้อแรกนะครับแนะนำเลยว่าคุณลงทุนสักนิดนะซื้อเครื่องวัดความดันที่บ้านประจำบ้านไว้หนึ่งเครื่องเพื่อเช็คว่าของตัวเองเนี่ยความดันเท่าไหร่ถ้าใครไม่เป็นความดันนะคุณเช็คไว้สักหน่อยก็ดีนะครับอย่างน้อยก็สักสัปดาห์ละครั้งว่าความดันตัวเองอย่างน้อยดูว่าความดันคุณประมาณไหนนะครับความดันตัวบนปกติก็ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยสามสิบนะครับตัวล่างแปดสิบแต่คุณไม่ต้องตกใจถ้าวัดหนึ่งครั้งแล้วมันสูงก็วันรุ่งขึ้นก็วัดใหม่นะครับเพราะว่าความดันคนเราไม่ได้เท่ากันตลอดทั้งวันนะดังนั้นเนี่ยช่วงเวลาที่วัดความดันแล้วเชื่อผลได้ดีที่สุดตื่นมาตอนเช้าแล้วก็วัดเลยทีนี้คนที่เป็นอยู่แล้วนะก็ไปปรึกษาคุณหมอได้คุณจะทำยังไงให้คุมความดันได้ดีโดยที่แบบลดยาลงเรื่อยๆหรือว่าคุมอาหารยังไงหมอไมค์แนะนำเลยจุดหนึ่งที่ทำให้ความดันมันคุมไม่ดีโดยเฉพาะอาหารเค็มคนไข้เนี่ยนะครับที่เป็นความดันเนี่ยไม่ควรกินเกลือเกินสองกรัมต่อวันคุณคุณต้องเน้นผักโดยเฉพาะผักใบเขียวเนี่ยมีวิตามินหลายอย่างในผักใบเขียวที่มีส่วนช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยนะครับยืดหยุ่นได้ดีนะและทำให้โอกาสความดันคุมได้ดีเยอะขึ้นถ้าคุณกินผักใบเขียวนะต่อไปข้อสองนะครับคือเรื่องของควันพิษกับบุหรี่ครับบุหรี่เนี่ยนะครับเป็นเหตุอันนึงทำให้หลอดเลือดในสมองหรือหลอดเลือดทั่วร่างกายเนี่ยมันตีบง่ายแล้วก็มันเปราะแล้วก็แตกง่ายด้วยคนที่สูบบุหรี่รับสารพิษจากบุหรี่ไปเต็มๆซึ่งสารพิษในบุหรี่นี้มีทั้งสารก่อมะเร็ง สี่พัน ชนิดมีสารที่ทำให้หลอดเลือดสมองตีบแตกแล้วก็เปราะแตกง่ายเนี่ยแล้วก็มีสารทำให้เสพติดอยู่ในบุหรี่ทั้งหมดเลยคนไม่สูบบุหรี่คุณอย่าเพิ่งคิดว่าไม่สนใจบุหรี่มือสองหรือ second hand smoker คือคนที่ไม่สูบไม่สูบบุหรี่แต่บังเอิญอยู่ใกล้ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันกับคนสูบบุหรี่อยู่คุณรับสารพิษไปราวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บุหรี่มือสามครับอันนี้คุณโชคร้ายสุดๆก็คือใครก็ตามครับเด็กๆเล็กๆหรือว่าใครก็ตามที่แบบว่าไม่รู้อีโนอีเนแต่บังเอิญไปอยู่ในที่ที่แบบว่าคนสูบบุหรี่เคยอยู่เคยอยู่คือเขาสูบบุหรี่ณตรงนั้นอยู่แล้วเขาก็ไม่อยู่ตรงนั้นแล้วแต่สารพิษที่เขาสูบพ่นควันมันไปเกาะตามเนี่ยผ้าม่านตามหลอดไฟตามโทรศัพท์ตามแก้วน้ำตามโต๊ะตามเตียงทุกอย่างที่อยู่ตรงนั้นและคนที่เป็นบุหรี่มือสามคือไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเข้ามาอยู่ตรงนั้นพอดีแล้วก็ไปสัมผัสกับสิ่งเหล่านั้นข้อสุดท้ายนะครับเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าเป็นอะไรที่แบบว่าบางคนไม่ค่อยนึกถึงนะครับคือการนอนอย่างเต็มอิ่มการนอนอย่างเต็มอิ่มเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับหลายคนทำงานจนลืมดูแลตัวเองนะซึ่งการหลับที่ดีเนี่ยนะครับการที่เราหลับดีเนี่ยจะทำให้สมองได้พักฟื้นตัวเองขณะหลับการนอนหลับอย่างเพียงพอก็คือในผู้ใหญ่อายุ ยี่สิบ ปีถึง หกสิบ ปีเนี่ยนะครับควรจะ นอนหลับอย่างเพียงพอเนี่ยอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน เพราะคุณต้องให้เวลาสมองเขานิดนึงนะครับร่างกายคุณใช้สะบักสะบอมมาทั้งวันแล้ว การที่คุณได้พักผ่อนอย่างน้อย เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวันช่วงกลางคืนนะเมื่อพักผ่อนอย่างเพียงพอและหลับลึกช่วงที่หลับลึกนั้นสมองจะมีการพัฒนาตัวเองมีการจัดระเบียบความคิดความจำไปสู่สมองสู่ความจำระยะยาวและก็ทำให้ควบคุมนะครับความดันได้ดีนะอันที่สองหลับเพียงพอแล้วแต่หลับลึกหรือยังถ้าคุณมีความฝันที่จำความฝันได้แปลว่าคุณอาจจะฝันเกินครึ่งคืนดังนั้นถ้าเราจะสังเกตตัวเองแล้วหลับไม่ลึกคุณอย่าลืมปรับเปลี่ยนสภาพร่างกายและวิถีชีวิตการนอนหลับเช่นปรับสภาพห้องนอนให้เหมาะสมเนาะปิดไฟปิดเสียงทุกอย่างเนาะกลิ่นต้องไม่มีกลิ่นฉุนเนาะอากาศถ่ายเทหลับสบายเย็นสบายเนาะเตียงนอนนอนอย่างเดียวไม่ทำอย่างอื่นเนาะหรืออาจจะมีเพศสัมพันธ์ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ควรเอางานมานั่งทำไม่ควรเล่นโทรศัพท์เนาะแล้วก็มีหนังสือเรื่องการนอนนี่แหละเขาก็บอกว่ากินน้ำส้มอุ่นๆหรือนมอุ่นๆสักครึ่งแก้วก่อนนอนทำให้หลับสบายขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นเหตุผลอันนึงว่าทำไมเราต้องหลับดีนะดังนั้นการหลับที่ดีเนี่ยจะเป็นตัวช่วยสำคัญมากที่จะทำให้คุณเนี่ยสมองจะซ่อมแซมตัวเองแล้วก็กำจัดของเสียและช่วยสารเคมีหลายๆอย่างออกมาในร่างกายทำให้เราหลับสบาย